ตีห้าจะครึ่งแล้วนะฮะ สวัสดีครับผมพุทธนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมายังพื้นที่ที่สูงระดับหนึ่ง นะครับ ก็ยังป่าที่นี่เนี่ยเป็นป่าตะเข็บแนวติดชายแดนนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ เป็นต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่นะครับ นานร้อยปีแล้ว นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆวิวบรรยากาศที่นี่นะครับ จะเป็นเช่นไรนะครับ จะสวยงามสักเพียงใด นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมารับชมพร้อมๆกันเลยครับ โดยนี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์อันแสนไกลโพ้นเลยนะครับ ป่าฤดูฝนในช่วงนี้ก็มองไปยังรอบๆทิศทางไหน เราก็จะเจอแต่ภูเขา ต้นไม้อันเขียวขจีในแบบนี้เลยนะครับ สุดสายตาสวยงามมากๆ ยังไม่รู้เลยนะครับ คืนนี้ผมมานอนที่นี่เนี่ยจะเจอฝนหรือเปล่านะครับ แต่ ห้าสิบห้าสิบ นะ ผมคิดว่าต้องเจออย่างแน่นอน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นต้นไม้เดียวดายนะครับ เป็นต้นไม้ที่คนที่นี่จะเรียกกันว่าสัญลักษณ์แห่งความเงียบเหงา นะครับ หรือว่าเป็นต้นไม้เดียวดายที่ขึ้นตรังหง่าเพียงแค่ต้นเดียว นะครับ อายุก็ร่วมๆเกินร้อยปีนะครับทุกคน นี่เลย ตอนนี้จากช่วงแรกที่มีแดด กลับกลายเป็นว่าก้อนเมฆนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาให้ผมอีกละ เดี๋ยววันนี้ผมจะกางเต็นท์นอนนะครับ แบกเต็นท์มาอีกหลังนึง ไม่รู้ว่าจะเลือกพื้นที่นอนยังจุดไหนนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวจัดแจงพื้นที่ในการนอนของเราในคืนนี้กันก่อนดีกว่า เป็นป่าหญ้าคานะครับทุกคน ใช้มีดหวดให้มันดูราบๆสักหน่อยนึง นะครับ จะกางเต็นท์นอนแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศ วิวแบบนี้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวอย่าพูดเยอะหรือว่าโม้เยอะกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์จัดแจง ที่พักที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยกันก่อนดีกว่า เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเต็นท์ที่นอนของผมในค่ำคืนนี้ก็มีไฟชีต เป็นหลังคาไว้กันฝนนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าในคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าแต่ผมก็กางเผื่อไว้ก่อนนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยแสงอาทิตย์โผล่ขึ้นจ้าเลยนะครับ ลมเองก็พัดโกรกตลอดตั้งแต่ที่ผมเดินทางมาถึงนะครับจนในตอนนี้ก็ยังพัดอยู่ไม่หยุด จุดนี้ก็จะเป็นด้านในเต็นท์ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพื้นหญ้าคานะครับเดี๋ยวผมต้องหาพวก ถุงนอนนะครับมาปูทับไว้อีกทีหนึ่ง เราจะมาดูธรรมชาติบรรยากาศชิลๆกันบ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในตอนเช้าเนี่ย จะเจอทะเลหมอกหรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกรอบนึง นะครับเดี๋ยวตอนนี้จัดเตรียมที่นอนด้านในเต็นท์ก่อนนะครับแล้วก็เราต้องไปหาฟืนกันต่อนะครับเพื่อที่จะก่อไฟไว้ ด้านข้างนะครับที่นอนเต็นท์ของผม ลมพัดแรงสุดๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาในช่วงเวลาที่จะเย็นใกล้ค่ำแล้วนะครับ บรรยากาศนั้นดีมากๆ แต่ในคืนนี้ผมมีเต็นท์ ที่เอาไว้เป็นกำบังลมอย่างดีนะครับ น่าจะหลับสบายนะครับทุกคน น่าจะไม่หนาวเท่าไหร่นะ เพราะวันนี้นอนเต็นท์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ สิ่งที่เตรียมมานี่ก็เป็นข้าวที่หุงมาเสร็จละนะครับ แล้วก็เป็นแกงผัดเผ็ดเนื้อแต่ว่าเตรียมมาอย่างหนึ่งคือไข่ไก่ นะครับ คิดว่าจะมาทอดไข่ดาวกินสักหน่อยหนึ่งในช่วงตอนเย็นนี้นะครับ เย็นสบายมากๆบรรยากาศที่ดีสุดๆไปเลยนะครับยังสถานที่ที่นี่ ในเย็นนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะครับผมทอดไข่ดาวสองใบเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีแกงเนื้อจากที่บ้านห่อมาอีก จำนวนหนึ่ง ลมพัดแรงสุดๆเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะมุดเข้าเต็นท์กันละนะครับ ยิ่งดึกเนี่ยลมพัดแรงอากาศยิ่งเย็นนะครับเย็นขึ้นเรื่อยๆเลย อากาศนั้นเริ่มที่จะเย็นเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ยังไม่ดึกสักเท่าไหร่ในเวลานี้ สภาพอากาศด้านนอกเองก็ลมพัดให้กันอย่างไม่หยุดเลยนะครับ พัดต่อเนื่องเลยนะครับ ทุกคนในค่ำคืนนี้ผมไม่รู้ว่าลมจะเงียบให้เราตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อาจจะต้องรำคาญเสียงลมสักนิดนึง แต่ก็ยังดีที่เรานอนเต็นท์นะครับ ในคืนนี้ ก็น่าจะดีกว่าที่เราไม่ได้นอนในเต็นท์เลยนะครับ น่าจะป้องกันความเหน็บหนาวได้อยู่ ส่วนในวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็ต้องมาฝากรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ายังหุบเขาป่าเขตแดนด้านล่างนี้เราจะพบเจอกับทะเลหมอกในตอนเช้าหรือเปล่า นะครับ เพราะวันนี้ ไม่เจอฝนนะครับ ฝนนี้ไม่มีนะพี่ๆ หากมีฝนแล้วเนี่ยด้านล่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ในตอนเช้า แต่ก็ไม่แน่นะครับ ยังป่าที่นี่มันเป็นป่าพื้นที่สูงนะครับ ฝนจะตกให้ในช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับ ตกมาแล้วก็มีโอกาส แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเจอกับทะเลหมอกในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ สุดยอดเลย กะจะเอาให้พังกันเลยนะครับ ในคืนนี้เนี่ย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยครับ ลมพัดโหมกระหน่ำให้ไม่หยุดเลยนะครับทุกคน ยิ่งใกล้ๆเช้า ยิ่งพัด ขึ้นแรงให้ต่อเนื่อง ตีห้าจะครึ่งแล้วนะฮะ ยิ่งกว่าโคตรลมอีก เมื่อกี้นี้ผมต้องออกไปเคลียร์ขาเต็นท์ด้านนี้มานะครับ ขาเต็นท์พับหักลงมานะครับผม โอ้โห มีฝนด้วยตอนนี้ ดูทางว่าคืนนี้เนี่ยเราน่าจะไม่ได้นอนดีกันแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้แทบไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไป ลมนั้นพัดแรงอย่างกับพายุเฮอริเคนเลยนะครับ เต็นท์ของผมนี่แทบพังเลยนะครับทุกคน ผมต้องลุกไปในตั้งแต่ช่วงตีห้านะครับ ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมานะครับ ขาเต็นท์นี้พับหักลงมานะครับ แต่ก็ถือว่าผ่านพ้นมาได้โดยดี ซึ่งตอนนี้ฝนหยุดตกละ ผมจะไปดูหมอกตอนเช้าหน่อยว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวไปดูหมอกกันในเช้านี้ครับ บรรยากาศในยามเช้าของเขตป่าติดชายแดนที่นี่นะครับ กลางหุบเขาตรงนี้ถูกปกคลุมไปด้วยละอองหมอกอย่างหนาทึบ แทบจะมืดเลยนะครับ ถือว่าเป็นอากาศที่สดชื่นมากๆนะครับ ในช่วงเช้านี้ที่ได้ตื่นมา ถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้เราจะนอนหลับน้อยไปก็ตามนะครับ แต่ก็คุ้มสำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับ ในเช้าของวันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ต้องลาไปด้วยภาพบรรยากาศด้านหลังของผมนี้เลยนะครับ วิวหมอกกลางหุบเขานะครับ คู่กับต้นไม้เดียวดายต้นนี้ สัญลักษณ์แห่งความเงียบเหงา หากเช่นไรแล้วก็ต้องลาพี่ๆไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะไปป่าที่ไหนนะครับ จะไปทำอะไรกันต่อก็ต้องฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ